สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ตรงใกล้ๆท่าน้ำนนท์นะ
ที่ดูท่าแล้วมันจะจอดแน่เลย
ตรงนี้เป็นเมเจอร์นะครับ เดี๋ยวจะไปร้านคุกแอนด์คอฟนะครับ ให้ดูบรรยากาศเนี่ยท่าน้ำนนท์ใกล้ๆท่าน้ำนนท์ตลาดนะครับ เนี่ยมีสำล้อ อยู่เลยนะ บรรยากาศเหมือนสัก 20-30 ปีที่แล้วนะฮะเหมือนเดิมนี่โรงหนัง เราเลี้ยวซ้ายนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมันจะมีแยกเราเลี้ยวขวา
อีก 300 เมตร เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลข 3110
ตรงนี้น่าจะเลี้ยวไม่ได้นะเราจะเลี้ยวอีกอันหนึ่งอ่ะอีก
รถเมล์
เดี๋ยวเราเลี้ยวขวานะครับสายนี้เลยตามแท็กซี่ไป ตรงนี้เห็นว่าหอนาฬิกานะครับที่มีไก่ตรงท่าน้ำนนท์นะครับ ไปเลยไปเลย เดี๋ยวขับแบบช้าๆหน่อย ระยะทางรวม300 เมตรประมาณ
แล้ว
จริงๆถ้าเกิด
อีก 300 เมตร จุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
นั่ง มารถเมล์อะไรฮะก็มีรถอันนี้นะรถสองแถวบริการ ทางด้านขวามือก็เป็นคุกนะครับผม เนี่ยอันเนี้ยครับมันจะมีที่จอดนะเดี๋ยวลองวนดูก็ได้ เนี่ยร้านอยู่ตรงนี้เลยข้างหน้านี่เลยนะครับ ทางขวามีไหมที่จอด
มีแค่นี้
ให้
อ๋อโอเค
มีอยู่ที่หนึ่ง ถือว่าเป็นโชคดีของเรานะครับ สวัสดีครับ มันก็จะมีโอ้ เดี๋ยวเราเข้าไปทางในทางนู้นดีกว่า
อุโมงค์ตามเวลาเลย
ใช่ใช่ เออนั่ง
นี่เหมือนเขาจัดโต๊ะจองยาวเลยครับ
มันมีห้องแอร์ด้วยนะข้างใน เดี๋ยวเข้ามาดูขนมเค้ก อ๋อพี่เย็น โทษนะครับ วุ้นกะทิ
ยังไม่ได้ยืดเพราะเขารับออเดอร์ต่อ
อ๋อ อันนี้จองมาก่อนนะ เพราะว่าคราวที่แล้วผมมามันหมด <laughs> แล้วเข้าไปดูในตู้เย็นเมื่อกี้เหลือชิ้นเดียว <laughs> มันจะมีเหมือน วุ้นหมีอ่ะนอนคว่ำด้วยนะแล้วทำเป็นรูปหมีนอนอยู่หมีหรือแมวก็ไม่รู้ เออ นี่ทางนู้นจะเป็นท่าน้ำนนท์นะครับ
เฮ้ยลมดีจังเลยอ่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับไม่หวานเลย นี่มาแล้ว อันนี้กาแฟนะ โอ้ตาเหลืองตามืดเลย อันนี้นะ อันนี้เป็นเอสเปรสโซ่นะครับ กับอเมริกาโน่นะ อันนี้เป็นคอหมูย่างใช่ปะกะเพราคอหมูย่างนะอันนี้89
กะเพราคอหมูย่าง
บาทมั้งเหมือนจะเห็นตะกี้
ใช่ราคาเดียว
นะ โอเค น่ากินมากเลย เดี๋ยวลองของผมนะครับ ขอบคุณนะครับ ได้แล้ว
เขาก็ซอส
อันนี้เป็นเนื้อนะครับ เสือร้องไห้นะ89 บาทเหมือนกัน ก็จะ
คู่กับอันนี้ครับ
มีซุปแล้วก็มีเนี่ยน้ำปลาพริกแบบนี้คล้ายๆน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ ว้าว เราเหลือ ข้าวคลุกกะปิเป็นซูชิอีกอย่างหนึ่งนะครับ นี่ น้ำปลาพริก อันนี้เขามีกล้วยแขกเดินมาขายนะครับ พี่เขาเดินมาขาย ถุงละ20 บาท จานสุดท้ายของเราขอบคุณครับ ข้าวคลุกกะปิเป็นซูชินะ ร้อนๆเลยนะเนี่ย
เอออ่ะกินไปเลยแล้วก็ถ่ายไป
นี่เขาต้องมาโรยอย่างนี้นะเจ๊ ใช่ปะ <laughs> มะม่วงหน่อยนี่ มะม่วงซอยมาเล็กดีจังเลย
เขาเอาซูชิตั้งใหญ่ อร่อย
แล้วเหมือนเขาผัดใหม่ๆร้อนๆเลยนะ เราก็นึกว่าทำไม่ก่อนแล้วไม่ใช่นะเดี๋ยว สั่งเราค่อยทำนะ
มันก็เลยใช้เวลา
เพราะข้าวเขาร้อนมากเหมือนเพิ่งผัดอ่ะ
แล้วก็มานั่งพัน สุดยอดอ่ะ เอออร่อย
อันนี้นะเพื่อนๆนะผมแนะนำว่ามาร้านเนี่ยก่อนเที่ยงนะถ้าอยากกินนะแล้วก็เดินไปที่
เราต้องสั่งก่อนนะ
ใช่สั่งก่อนมาเลยเพราะว่าหมดแล้วอันเนี้ยที่ผมเอามาคือชิ้นสุดท้ายนะครับ แล้วก็เมื่อกี้เห็นมีคนเหมาเค้กช็อกโกแลตไปแล้ว <laughs> น่าจะหมดตู้แล้วล่ะเค้กอ่ะ เขาบอกเค้กอร่อย เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงผมแกะอยู่ มาแล้วแอนแอนอยากกินมาก มันจะเป็นเค้ก ตัวเค้กเนี่ยเป็นใบเตยนะครับ โอเคมามัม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  ละลายในปากเลยอ่ะ
อันนั้นเหลือถุงสุดท้ายพอดี
<laughs> อุ้ย พอใช้มือนะครับได้ นิ่มนะเค้กนิ่มมากเลยอ่ะ
นิ่มมาก
ต่อไปมา
ติกินอันเดียวพอนะเพราะว่ามันร้อนใน
กล้วย อันนี้กล้วยนะมีกี่ชิ้นไม่รู้
ห้า
4-5 ชิ้นนะครับ20 บาท แต่ชิ้นใหญ่นะ โอเคครับผมก็กินอิ่มแล้วนะครับเรียบร้อย หมดไปไม่ถึง400 บาทนะครับอิ่มแต้เลยนะครับ มาดูวิวตรงนี้ ตรงนี้ถ่ายรูปสวย เป็นวิวแม่น้ำ อ๋อมีก๋วยเตี๋ยวด้วย25 ถึง 40 บาทนะครับอ๋อเมื่อกี้ซื้อไปแล้ว อ๋อทอดตรงนี้นะครับ
เขาใช้ถ้วยเขียวอร่อย
เดินประสุดตรงนี้ก็มีที่ถ่ายรูปด้วยสวย เรือธงส้ม
มานั่งชิวๆได้ นั่งอย่างเงี้ย
ซื้อกาแฟมานั่งกินอะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะ
ดูวิวเรื่อยเปื่อย
นั่งตรงเนี้ย พัดลมเย็นๆหน้าหนาวนะ โอเคครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ